วันหลังอย่าเล่นกับความรู้สึกคนอื่นนะคะ แต่ตอนนี้หนูกับพี่ก็เป็นแค่พี่น้องกันนะเดียวหรืออยากเป็นมากกว่านั้น
เออ
คือพี่ก็ยังไม่ได้บอกเรื่องแฟนใหม่ใช่ไหมหนูว่าถ้าถ้าบอกก็คือบ้านแตกแน่ๆเลย
แฟนใหม่คนไหนอ่ะมีหลายคนเกินแฟนแฟนมีหลายไง
แล้วหนูอะนับเป็นแฟนได้ปะ
Oh, every time I
เว็บไซต์ iPlay บริการเติมเกมออนไลน์ จำหน่ายบัตรเติมเกมและ ไอ ดี เกม บริการเติมเงินมือถือทุกค่าย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ง่ายด้วยระบบอัตโนมัติ นึกถึงเกม นึกถึง ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเพลย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เท่านั้น
ฮัลโหลพี่ออก
ฮัลโหล
คือทำไมเวลาเราไม่ตรงกันเลยอะเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันเลยนะ พูดให้มันชัดๆสิ
อะไร
ได้ใส่หูฟังไหมน่ะ
ไม่ไม่
มันไม่ใส่ไม่ใส่หูฟัง ไม่ใส่หูฟังมันคุยกันไม่รู้เรื่อง ฮัลโหลพี่ออฟคือแบบเราไม่ได้เล่นด้วยกันแบบนานมากอาทิตย์กว่านู่นอะ คือแบบแล้วแบบตั้งแต่ตั้งแต่หนูป่วยจนหนูหายป่วยอะพี่
ใช่
อืม
อืม
แล้ววันนี้แฟนพี่ไม่เล่นเหรอ
ไม่รู้ดิ
เห็นเขาพูดว่าเขาเล่นเล่นเกมกับพี่บ่อย พี่เล่นกับเขาบ่อยปะ
อืมไม่ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้เล่นเลย
อ่ะแล้วแล้วแฟนพี่เล่นกับใครอะ
ไม่รู้เล่นกับกิ๊กมั้ง
เอ้ย โอ้โห
อ่าคือแบบใจกว้างพอไงใจกว้างพอ
เล่นกับกี่กว่าว่าซันแต่ละคนอ่ะแล้วตอนนี้พี่คบกับใครอยู่
พี่ ก็คน
พี่เสียงสะท้อน
ใกล้ๆกูบอกหูฟังมันไม่ดี
สงสาร สงสารจังเลย ก็บอกว่าเดี๋ยวซื้อให้
ง่ายอ่ะ
ตอนนี้คบกับใครนะ
คบกับคนจังหวัดเดียวกัน
อ๋อ คือตอนนี้คบกับคน ที่อยู่ใกล้ๆกันเหรอ อ๋อแล้วแล้วแล้วไอ้ส้มอ่ะ
ส้มส้มเหรอ
อืม อืม
ส้มเปรี้ยวหรือส้มหวาน
<laughs> น่าจะเปรี้ยวนะ <laughs> นั่นแหละแฟนพี่อะที่ที่มาแนะนำให้หนูตอนนั้นอะ
แค่คบคบคบอะไรวะคบอะไรคบเล่นเกมเฉยๆ
คบประชดเหรอ
อ่าคบไปชวนหนูด้วยแล้วก็คบเล่นเกมไม่มีหมู่เล่นเกม
เขาประชดหนูเนี่ยนะพี่ โอ้
ใช่
แล้วเขาก็ไม่ยอมเลิกกับพี่อะเนาะ
ทำยังไงได้วะพี่หล่อวะ
โอ้ยติดคอเลยก็พี่ก็หล่อนะอืมก็หล่อแหละพี่พี่พี่อยากเลิกกับเขาปะอ่ะหนูช่วยเอาไหมเขาเขาไม่ยอมเลิกกับพี่ใช่ไหม
หนูจะช่วย
พี่บอกเลิกเขา
ให้เขาไม่ยอมเลย
พี่อะเอาเขาไปชดหนูก็เองไงก็สมควรละ เจอเจอคนไม่ยอมเลิกอ่ะเออวันหลังอย่าเล่นกับความรู้สึกคนอื่นนะคะแต่ตอนนี้หนูกับพี่ก็เป็นแค่พี่น้องกันนะเดียวหรืออยากเป็นมากกว่านั้น
เออพี่แบบพี่น้องท้องชนกันได้ปะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
ทุกทีก็มัน ทุกทีก็ชนกันอยู่
<laughs> เกิน
หยอกหยอก
เดี๋ยวน้องขายไม่ออกอะน้องก็ต้องมีแฟนใหม่นะพี่นะ
ครับ
เดี๋ยว ส่วนคนชื่อชื่อส้มอ่ะเดี๋ยวน้อง
ไม่มีคนนะ หนูเอามันหนูเอามันเลยเอามันเอา ถ้าเอามันไม่ได้ก็เอาพี่ก็ได้นะ เดี๋ยวโหดจังวะ ดาเมจสอง
<laughs> หนูเก่งอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวนะหนูกระโดดไม่ขึ้นหรอกพี่คือถ้าสมมติว่าพี่อยากเลิกกับคนชื่อส้มจริงๆเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูช่วยก็ได้เพราะว่าแบบ
เออหนูจะช่วยยังไง
โอ๊ยพี่หนูโดนยิง
ตัวไหนอะตัวไหน ดูอัน แบ่งคิวบ้างนะฮัลโหล
หนูก็พยายามอยู่ค่ะคือแบบถ้าเกิดอยากเลิกจริงๆเดี๋ยวหนูช่วยก็ได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้น้องป้อมไปจีบแล้วก็บอกเขาก็ได้อะ บอกว่าพี่มีแฟนแล้วน้องป้อมหนูมันสายสร้างความร้าวฉานอยู่แล้วพี่คือพี่ก็ยังไม่ได้บอกเรื่องแฟนใหม่ใช่ไหมหนูว่าถ้าถ้าบอกก็คือบ้านแตกแน่ๆเลย
ป้อม แฟนใหม่คนไหนอะมีหลายคนเกิน
คนในชีวิตจริงพี่อ่ะคนในชีวิตจริงพี่คราวนี้คงไม่ลบเฟซหนูแล้วมั้งก็เราเป็นพี่น้องกันนี่ที่แรกอ่ะ ที่แรกน้องคิดว่า คนชื่อส้มอ่ะแบบ
ว่า
แบบบล็อกเฟซน้องไม่ให้คุยกับพี่ซะอีก
คนคนชื่ออะไรนะ
คนชื่อส้ม <laughs> แฟนตัวเองยังลืมโอ้โหไม่ไหวนะเนี่ย
บอก ก็บอกว่าแฟนแฟนมีไลน์ไง
แล้วหนูนับเป็นแฟนได้ปะ
Oh, every time I see.
หนูนับเป็นแฟน
แต่หนูจะเป็นแค่พี่น้อง หนูไม่อยากเป็นแค่พี่น้อง
ตอนนี้
พี่น้องแอบแซบอะไรประมาณเนี้ย
เกิน ไม่ต้องแอบแซบน้องก็แซบอยู่แล้วนะน้องอ่ะ
ไม่
เออถ้าถ้าพี่คบกับคนในชีวิตจริงก็ดี อย่าอย่าอย่าคบเยอะเลยพี่เป็นห่วง
ทำไม
เดี๋ยวบ้านแตกบ่อย
เดี๋ยวบ้านแตก
อืมเดี๋ยวบ้านแตก ก็เราอะสาวเยอะอะอืมเดี๋ยวบ้านแตกบ่อยนะ
ไม่กลัว
<laughs> เดี๋ยวคนชื่อส้มมาเดี๋ยวน้องเคลียร์ให้เองเดี๋ยวแบบเดี๋ยวทำให้เลิกกันเอง คือพี่ไม่ควรคบซ้อนไหมจริงๆอ๋อน้องลืมไปเขา <laughs> เขาไม่ยอมเลิกแต่พี่อยากเลิกไม่ธรรมดาเนาะคนมันหล่อ
พี่ไม่ได้ เออทำไงได้วะ
แล้วหลังจากนี้เรายังเล่นด้วยกันได้อยู่ใช่ปะ
ก็ได้นะถ้าน้องอยากเล่น
เออเล่นเกมหรือว่าเล่นอะไรอ่ะ
เล่นอะไรก็ได้
อืม
เล่นเล่นเล่นได้หมด
เออหนูยังไม่ได้หนึ่งหนึ่งกับพี่ออกเลยอ่ะ
พี่ก็รออยู่
รอรออะไรเหรอรออะไรเหรอ
รอหนึ่งหนึ่งไง
รอหนึ่งหนึ่งทำอะไรเหรอ
เมืองนี้มีคนนะ
โอ้ยมีคนทักเฟซน้องมาแหละอืม
ถ้าไม่เก่งจะมีเมียหลายได้ยังไงอะ
อืมมีเรียกว่าเมียว่ะ เบื่อว่ะ เบื่อคนว่ะ
มีถ้าไม่เก่งจะมีเด็กหลายได้ยังไง
เอ้ย กี้ยังเรียกเมียเลยอ่ะ
พูดผิดพูดผิด
แหมพูดผิดเหรอหนูถามจริงๆนะพี่ได้รักคนชื่อส้มบ้างปะ
เขาบอกว่าคบ คบ คบหาหมู่เล่นเกมไงคบไปชดแหละ
คบหาหมู่เล่นเกมมาเป็นได้แค่เพื่อนสำนาดังก็มโนเกินก็คือช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยใช่ปะ
ไม่
หล่อเลือกได้วะโอ้เบื่อคนหล่อจริงๆเลยเอ้ย ไหวอะเนี่ย
ไหวปะเนี่ย
ฮะ
น้องไหวหรือเปล่า
หนูก็จะเออเออหน่อยนะพี่เมื่อกี้หนูไปดูคณะตลกมาหนูก็จะเบลอเบลอนิดนึงเบลอว่ารักแถบอะ
อะไรเลยแบบว่ารักเธอว้าย
คำคมบาดใจ
ว้ายคำคมบาดใจอะ คำคมบาดใจแสดงว่าน้องน้องว่าจะมีแฟนใหม่น้องน้อง
หล่อปะ หล่อเท่าพี่ปะ
หล่อหล่อ พูดไม่ถูกอะพี่ ก็ ก็หล่อนะ ก็หล่อนะ
พี่หล่อกว่า
อืมมาหาที่ห้อง
ขอหล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดได้ตัดสินว่าหล่อกว่าหรือเปล่าน้องมีคนที่ชอบไม่ได้แปลว่าเขาจะชอบน้องไหมล่ะ
อ๋อ
อืม
น้องก็ทำให้เขาชอบเด็ก
เราต้องทำเสน่ห์ยาแฝดให้ใส่เขาใช่ไหม
เราต้องข่มขืนก็ นัดเข้ามาแล้วเราข่มขืนเลย
อุ้ย
ยิงใครอ่ะยิง
เสียดายจัง
เสียดายอะไร
โอ้ยเสียดายลูกกระสุนอะไรประมาณเนี้ยอืมพี่ว่าน้องน่ารักปะ
น้องน่ารักปะ
อืม
น้องไหนอ่ะ
น้องไม่นุ่ง
น้อง
น้องนุ่ง พี่ถ้าถ้าสมมติว่าถ้าหนูทำหนูทำให้พี่เลิกกับคนชื่อส้มได้พี่จะให้อะไรหนู
สองทีสองที
อะไรสองที
รถไงมอไซค์อ่ะสองทีลุ้นสองทีจังหวะสองจังหวะ
อือสอง ใช่เหรอวะรู้สึกเหมือนมีคนไม่บริสุทธิ์ใจ
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ยต้องถามพี่นะครับเนี่ยว่าคิดอะไรครับเนี่ยนี่น้องนะอย่าคิดอะไรลึกซึ้งสิ อืมอย่าคิดอะไรลึกดิ
ขอโทษครับ
มานี่หน่อย
ไป
เร็วๆขึ้นมาช้าๆลีลาจริงๆเลยเดี๋ยวหนูอ่ะจะบอกคนชื่อส้มให้นะว่าพี่อ่ะมีแฟนแล้วพี่เขาจะได้เลิกยุ่งกับพี่สักที มานี่มานี่ฮะ
ถ้าเขาไม่เลิกยุ่ง เขาไม่เลิกยุ่งเรา
เดี๋ยวหนูให้หัวใจ
ไอ้ผู้หญิงมีหนวดอ่ะ กระเทยไปเนี่ย
หนู หนูใส่มามานี่
กระเทยกระเทย
มานี้ ถ้าหนูพาผู้ชายมามาเปิดตัวต่อหน้าพี่พี่จะรู้สึกยังไง
พี่ต้องดูก่อนว่าหล่อหล่อเท่าพี่ป่ะ ถ้าหล่อน้อยกว่าพี่อ่ะเครียดนะครับ
หล่อกว่าพี่แน่นอนอ่ะหนูอ่ะแต่เด็ดเท่าพี่หรือเปล่านี่ก็ต้องคิดหนักนะเฮ้ยแต่พี่แต่พี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะอื
เสียใจ
ต้องมาให้น้องลองไงน้องจะได้รู้ว่าเจ็บจริงเปล่า แต่เราเป็นพี่น้องกันนะมันจะทำได้เหรอ
ทำได้หมดเลย
เฮ้ยพี่ข้างหน้ามีการปะทะกันเกิดขึ้นเราต้องบวกแล้วบวกแล้ว อ้าวแม่เจ้าช่วยหนูด้วย
ตายอย่าตายอย่าตาย พี่กำลังไป
โอ้ย น้อง เมาหลอนนะพี่ ถ้าน้องเมาไม่หลอนนะเราจะที่หนึ่งไปหรอก อ๋อ ไอ้เหี้ยหนู เออชวนคนนี้มา
ว้าโดนกูหลอกเฟิงแน่
เขาจะมาเปล่าวะคนที่หนูชอบคนที่สอนราม
คนไหน <laughs> อ๋อคนที่พูดมากๆใช่
เฮ้ยพี่เคยดูได้วยเหรอ
ให้ดู
เขาเขาน่ารักนะเขาน่ารักนะ
ปากดีนะ
แล้วหนูหนูไปละ เขิน
โอเคโอเค
แต่หนูบอกให้ยายหนูบอกคนชื่อส้มให้ว่าแบบพี่มีแฟนแล้วเลิกยุ่งกับเขาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ
เราก็เป็นพี่น้องกันเนาะ
อือฮึ
พี่น้องกันเนาะ เดี๋ยววันหลังมาหนึ่งหนึ่งกับน้อง
โอเค
เจอกันค่ะบ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย ก็ตามนั้นนะคะทุกคนพี่กับพี่ออกก็คือตอนนี้เป็นเพื่อนกันนะเป็นพี่น้องกันส่วนคนชื่อส้มตอนนี้เขาเป็น แฟนเก่าแล้วนะคะทุกคนก็คือตอนนี้คนชื่อส้มก็ยังไม่รู้ว่าพี่ออกอะ เขามีแฟนใหม่ซึ่งแฟนใหม่เขาอะก็คืออยู่ในชีวิตจริงนั่นก็แปลว่าตอนนี้ พี่ออกคบซ้อนนั่นเองพี่ก็เลยไม่อยากกลับไปเพราะว่าต่อให้คู่เราอาจจะแบบน่ารักขนาดไหนแต่พี่รู้สึกว่าเป็นได้แค่พี่น้องจริงๆนั่นแหละเพราะว่าเราไม่สามารถเป็นแฟนกันได้เพราะว่าพี่เขาคบเยอะมาก <laughs> ก็เดี๋ยวพี่จะทำคลิปบอกส้มนะคะ ว่าพี่ออฟมีแฟนแล้วนางจะได้เลิกมโนสักทีค่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย